สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
หนึ่งสองเนี่ยคนที่มาแจ้งเนี่ยชื่อเล่นชื่อในโอม นะครับในโอมเนี่ยเขา เขาได้ ตอบคำถามผู้สื่อข่าวไปก่อนที่จะเข้าไปแจ้งความ ว่าวันนี้เขามีคลิปมา แล้วคลิปอันเนี้ยเป็นคลิปที่มีการตัดต่อแล้วแล้วก็บอกว่าเป็นการดูดูหมิ่นสถาบัน เป็นการมาแจ้งตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นข้อหาร้ายแรงนะ โดยไปให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ว่าเป็นคลิปตัดต่อ แล้วก็นำคลิปตัดต่อนั้นเนี่ยไปแจ้งความ นะครับ แล้วก็ไปหลังภายหลังจากตรงนั้นในโอมก็ยังไป ออกรายการ ข่าวรายการหนึ่งนะครับก็ให้ยังให้ความเห็นอีกนะครับบอกว่า ไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับ เอ่ อเขายังไม่ได้เห็นคลิปเต็มแต่เขาเห็นคลิปตัดต่อปุ๊บ มีความรู้สึกว่ามันน่าจะ เอ่อ ดูหมิ่นสถาบันนะครับ ก็เลยเอาไปแจ้งความผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าคุณเคยเห็นคลิปเต็มเขาหรือยัง นายโอมบอกว่ายังไม่เคยเห็น นะครับแต่นายโอมรู้รู้นะนายโอมรู้ว่ามีคลิปเต็มแต่จับเอาคลิปตัดต่อไปแจ้งความเนี่ยมันมีเป็นการแสดงเจตนาที่ชัดเจนเลยว่า เอ่อนำคลิปตัดต่อเนี่ยนะครับ มาแจ้งความมันน่าจะเป็นความผิดซะเองนะครับคนที่แจ้งประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยการมาแจ้งความเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาไปให้การด้วยหรือเปล่า เขาน่าจะให้การนะต่อพนักงานสอบสวนว่าเขาแจ้งความว่ายังไง ถ้าเขาไปให้การเนี่ยนะครับ ก็เหมือนการนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็จะน่าจะเป็นอีกข้อหาหนึ่ง
แจ้งความเท็จ
อ่าแจ้งความเท็จนะฮะ แล้วก็ ข้อหาที่แน่นอนก็คือว่าแจ้งความเท็จแน่นอนเพราะไปตัดต่อคลิป เพราะฉะนั้นในโอมเนี่ยผมดูแล้ว ก็ก็ไม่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 น่าจะรอดถ้าเกิดอาจารย์เบียร์จะเอาเรื่องเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นความผิดชัดเจนแล้ว นะครับ แล้วก็ถ้าใครไปดูสัมภาษณ์แกนะ ผมว่า สติสัมปชัญญะไม่ค่อยอยู่กับตัว นะครับบอกว่าถ้าคดีนี้ถ้าขึ้นศาลก็อยากจะให้อาจารย์เบียร์เอาพระพุทธเจ้ามาเป็นพยานมาเบิกความสินะครับถึงจะเชื่อผมผมฟังแล้วผมก็ตลกอะนะครับผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเขาสติดีกันหรือเปล่า นะครับอาจารย์เบียร์เขาพูดถึงพระพุทธเจ้าก็คือคำสอนเขาพูดถึงคำสอนเขาไม่เคยพูดถึงตัวพระองค์ เอ่อเจ้าคนนี้ไปให้ปากคำกับผู้สื่อข่าวบอกว่าให้เอาพระพุทธเจ้ามาเป็นพยานเลยก็เดี๋ยวเอาเลยฮะเดี๋ยวลองดูถ้าคุณตกเป็นจำเลยคุณก็อ้างพระพุทธเจ้ามาเป็นพยานให้ผมดูหน่อยนะครับ เป็นเรื่องที่ไร้สาระฮะอันนี้ไร้สาระมากแต่คำไร้สาระของเขาแล้วเขามาทำเป็นเรื่องเป็นราวมาเป็นคดี ก็ก็ต้องรับกรรมตามที่ผมบอกไปนะครับเรื่องนี้ก็คงก็คงจะต้องจบแบบนั้นแหละผมดูแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะชี้เห็นว่า คดีนี้นะครับ ผมก็คอยติดตามนะครับว่าทางพนักงานสอบสวนหลังจากได้รับหนังสือเราแล้ววันนี้สำหรับคดีนี้เรามีหนังสือเรามีเอกสารทางกฎหมายนะครับข้อกฎหมายมีคลิปนะครับแล้วก็คำสัมภาษณ์ ต่อผู้สื่อข่าวเอามายืนยันต่อทางพนักงานสอบสวนไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะเอาสิ่งเหล่านี้ที่ผมส่งไปเนี่ย ไปประกอบในการพิจารณาสั่งคดี กับในส่วนที่นายโอมแจ้งความว่าอันไหนมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือกว่ากัน ถ้าหลักฐานของเราฟังได้หลักฐานของนายโอมฟังไม่ได้ นะครับเหมือนรับสารภาพตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองเอาคลิปตัดต่อมาแจ้งไอ้อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รับฟ้อง แล้วก็ส่งเรื่องไปที่อัยการถ้าอัยการมีความเห็น สรุปเหมือนกันคือไม่รับฟ้องก็เป็นอันยุติ แล้วนายโอมก็จะรับกรรมในส่วนที่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า อาจจะถูกดำเนินคดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนายโอม นะครับผมเตือนเป็นอีกครั้งหนึ่งว่า ควรจะมาถอนซะ ถ้าคุณถอนคดีนี้ออกไป ถ้าคุณถอนคดีนี้ออกไปเนี่ยผมว่ามันจะ ทำเรื่องที่หนักให้เบาขึ้นได้ นะครับ สำหรับคดีมาตราหนึ่งสองนะครับ